รื่องนี้ต้องจับตาค่ะเมียนมาบังคับผู้หญิงเกณฑ์ทหารฝ่าฝืนคุก ห้า ปี เรื่องนี้เป็นยังไง Today เล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่ากฎหมายรับราชการทหารของประชาชนฉบับที่ทางการเมียนมาใช้นี้ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วค่ะ แต่เพิ่งมาบังคับใช้อย่างจริงจังก็เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง โดยในรายละเอียดบอกไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าชายที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี และหญิงที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีต้องเข้ารับราชการทหารอย่างน้อย สอง ปี และสามารถขยายระยะเวลาประจำการได้อีกสูงสุดถึง ห้า ปีเลยนะคะ ภายใต้คำสั่งสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งกฎหมายใหม่นี้ถ้าใครฝ่าฝืนเนี่ยจะมีโทษจำคุกสูงสุดถึง ห้า ปีเลยทีเดียว แต่ว่ากระทรวงกลาโหมของเมียนมาก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเต็มๆออกมานะคะ ว่าคนที่ถูกเรียกตัวไปเป็นทหารเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง สาเหตุที่เมียนมาต้องทำแบบนี้หลายฝ่ายมองว่าเป็นเพราะเมียนมาสูญเสียกำลังพลจำนวนมากจากการสู้รบกับกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิบัติการ สิบ ยี่สิบเจ็ด ที่ปะทุขึ้นทั่วประเทศเมื่อปีที่แล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้เมียนมาเสียกำลังพลไป โดยการสูญเสียกำลังพลที่ว่านี้ก็ไม่ใช่แค่การเสียชีวิตอย่างเดียวนะคะ มีทั้งการหลบหนีทหารหรือว่าแปรพักตร์ด้วย ซึ่งประเด็นนี้ก็สอดคล้องกับข้อมูลจากรัฐมนตรีต่างประเทศของบังกลาเทศที่ออกมาบอกค่ะว่ามีทหารและตำรวจชายแดนเมียนมา สามร้อยสี่สิบ นายหนีเข้าบังกลาเทศภายในระยะเวลาแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเอง ติดตาม Today สำนักข่าว ห้าสิบเก้า วิ